เห็นหมา
สิได้บ่นอ
ทั้งเสยจักตัว
หากระปูได้นี่
หากระปู
เพราะว่าอุบลบ่มีบ่ติดทะเลก็เลยมาสอนกระปู
เฮ้ยนี่กระปูน้อย
ใส่
บุญน้ำเลย
ได้บ่ล่ะได้บ่
โอ้ยไปกูบ่ได้สวิงมากกูเสียดายเด้
โอ้ยตาสีโตน
หอยก็มี
อุ้ยมีหวกหน่อย หวกหน่อยก็ปล่อยมันลงไปเนี่ย มันเป็นกระปูน้อย
งาม หลายหามเลย คุณจะวิ่งกูเต็มกูใส่เป็น
มันหัก
เอามา
หักกระดันมาข้างหน้า
เอาเงินไป
สิได้จักโตบ่เนาะ ไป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 ทองเงิน
เอาเงินไป
เว้ย
เอาเงินลงไป
คือจังสัตว์ละหลานกู
ไป
ได้
ได้เบิดไป
บ่เอาสวิงมาเนาะ
เรื่องไปเสียน้ำเขาเด็ด แต่มันก็สิสอนน้ำเขาเด็ด
โอ้ย
ไปไหมมันมี
มันเห็ดบ่เป็นเอาทางไปทางหนาทางไปทางหนาพูดเอาปลายมาทางไปทางหนาล่ะจับดีๆคืออ้ายนี่จับคืออ้ายนี่
มันเน็ตบ่เป็น เออหากินบ่เป็น บ่ได้จักโตโอ
โอ้้ยเขาบ่สอนแนวนั่นหรอกเขาดูดึงกันเดีย
ย
ก็ไปเอาบุญ
มันลงไปย่างลงไปน้ำอันนั้นเด้ย่างลงไปน้ำอันแง่งที่เราลูกย่างลงไปมือสองมือจับคืออ้ายสอนวิธีจับไปในสุดทุน
นี่จังจีนี่
เออเออ
เออมือหนึ่งจับทางล่าง ย่างที่ละย่าง
โอ้ยอย่าดึงกูหลายทุน